สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในภาคเหนือก็ถือว่าวิกฤตมากเลยนะคะ วันนี้ค่า PM สองจุดห้า ทุกจังหวัดในภาคเหนือเป็นสีแดงเกือบทั้งหมดเลย จุดที่หนักๆคือเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ฝุ่น PM สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานไปถึง ห้า เท่าตัวค่ะ จากการรายงานจุดความร้อนทั่วภาคเหนือด้วยระบบดาวเทียมเวียเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พบจุดความร้อนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จุด กระจายในพื้นที่ สิบห้า จังหวัดของภาคเหนือ ส่วนใหญ่จุดความร้อนจะถูกพบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มากถึง สามร้อยยี่สิบห้า จุด จังหวัดเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนี่เขาตีคู่กันมาเลยนะคะ บางวันเชียงใหม่ก็ top บางวันแม่ฮ่องสอนก็ top ล่าสุดวันนี้สองจังหวัดนี้ก็คู่คี่กันมาเหมือนเดิม เป็นพื้นที่ที่พบจุดความร้อนสูงเป็นอันดับต้นๆ อย่างเชียงใหม่เมื่อช่วงเช้าค่ะ จุดความร้อน เก้าสิบแปด จุด แม่ฮ่องสอน เจ็ดสิบเก้า จุด และจังหวัดตากนี่ก็มามืดตามมาติดๆ มีจุดความร้อน เจ็ดสิบสาม จุด ส่งผลให้ปริมาณฝุ่นควันที่สะสมในอากาศเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง นานนับเดือน กรมควบคุมมลพิษตรวจวัดคุณภาพอากาศทั่วภาคเหนือ คุณผู้ชมคะ คนภาคเหนือ ทนหน่อยนะคะ ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานทุกจังหวัด มีตั้งแต่ระดับสีส้มแล้วไล่ขึ้นไปบางพื้นที่เป็นสีแดง อย่างจุดที่หนักๆที่สุดเลยคือตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ วัดค่าฝุ่นสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ที่เชียงดาวเมื่อเช้านี่ฝุ่นเกินมาตรฐาน ห้า เท่าตัวค่ะ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเร่งบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้นำชุมชน เดินเท้าเข้าไปดับไฟในจุดที่เกี่ยวข้อง พบว่าไฟเกิดขึ้นกระจายออกเป็น สิบสาม จุด แบ่งเป็น เจ็ด กลุ่มไฟ ซึ่งเป็นพื้นที่ตำบลเมืองนะ ห้า กลุ่มไฟ และตำบลทุ่งข้าวพวงอีก สอง กลุ่มไฟ เจ้าหน้าที่พยายามเร่งทำงานเพื่อควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัด ตั้งเป้าว่าวันนี้ต่อให้ไฟยังดับได้ไม่หมดก็ต้องสามารถควบคุมไว้ให้ได้ เพื่อลดปริมาณฝุ่นพิษไม่ให้กระทบต่อประชาชนค่ะ ทุกๆความพยายามในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูภาพที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ จัดกำลังพลร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยหลวงเชียงดาว สถานีควบคุมไฟป่าเชียงดาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและราษฎรในพื้นที่ เข้าตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยหลวงเชียงดาว ว่าพบไฟป่าที่บริเวณบ้านถ้ำหมู่ที่ ห้า ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ แล้วเป็นไฟป่าที่ลุกลามกินพื้นที่เสียหายไปประมาณ ยี่สิบ ไร่แล้ว จึงมีการนำกำลังพลเข้าสกัดควบคุมไฟ ในเบื้องต้นสามารถควบคุมไฟป่าไม่ให้ลุกลามเสียหายเพิ่มเติมได้ ขณะเดียวกันยังได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวและผู้นำชุมชน อันนี้สำคัญค่ะ ต้องคอยลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟป่า เพราะว่าไฟป่าอย่างที่เรารู้กัน มักจะเกิดจากการเข้าไปลักลอบเผา การลาดตระเวนถือเป็นการป้องปรามที่สำคัญณจุดนี้คือที่บ้านวังมะริวหมู่ที่ สาม ตำบลเมืองคอง ทั้งนี้ต้องเน้นย้ำเรื่องของการสร้างการรับรู้การตระหนักถึงปัญหาไฟป่า ที่ส่งผลเสียทำให้เกิดมลพิษหมอกควันฝุ่น PM สองจุดห้า เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เป็นเครือข่าย มีส่วนร่วมในการแจ้งเตือน ให้หน่วยงานราชการในพื้นที่ได้รับทราบเมื่อเห็นผู้กระทำความผิดค่ะ